สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำห้างนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะพี่ผมมากับ ผู้ช่วยผมนะครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็จะให้ผู้ช่วยผมไปตั้งกล้องให้ผมนะพี่ๆนะเวลาตัดไม้ตัดอะไรจะได้ไม่ ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ นี่พี่ๆที่ได้ยินเก่งไหม นี่เมื่อวานนี้ที่ผม บอกว่า มันร้องอยู่ในบนเขานะ แต่เช้านี้ก็ได้ยินอยู่ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็ซึ่งได้ไปตัดไม้ มาแล้วนะครับ ได้เยอะอยู่นั่นประมาณ10 กว่าล้านนะ วันนี้ผมก็ให้พาผู้ช่วยผมมาด้วย จะให้ส่งไม้ ส่งมาให้ผมครับ ผมจะได้ไม่ต้องขึ้นลงลง เหมือนเหนื่อยมากนะพี่ๆนะดูผมไปตัดมาไอ้ตรงนี้กองนึง อยู่ข้างหน้าอีกกองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทำอ่ะ จะให้ผู้ช่วยผม ช่วยเอาไม้ส่งให้ผมนะ เพราะว่า ถ้าผมทำไม่ไหวก็คือ ผมจะ กลับไปเรียมแจ็คเกอร์บอยกับ น้องดีนี่ครับไม่รู้ว่าเขาจะมารู้ป่ะ ถ้าคนเดียวเนี่ยมัน เขา เดินไปเดินมาในยอดต้นไม้อ่ะข้างๆที่มันจะระบาดครับ ไม่มีคน ช่วยจับนะ ก็ผู้ช่วยผมอ่ะ ผมจะให้ส่งไม้คืนให้ผมอย่างเดียว ผมจะไม่ให้ขึ้นนะครับเพราะมันอันตรายมากเลยพี่ๆเพราะมันสูงมาก มืดหมด ก็มัดทีละ2 อัน3 อันไง เอาไม้ สั้นๆก่อน ไม้สั้น3 ท่อนนะมั้ง ครับก็ได้ไปตัดไม้วัดพอดีพอดีนะครับโอ้ขึ้นมาตัดคอบนเนี่ยมันลำบากมากเลยค่อนข้างที่ เดินเดินไม่เคยจะถนัดนะครับเดินไปเดินมาไม่ถนัดครับก็เลยต้องลงไปตัดข้างล่างนะครับ แล้วก็จะให้ผู้ช่วยผมอะ มัดให้ผมแล้วก็ผมจะดึงขึ้น ใช้เชือกดึงหน่อยพี่ เพราะกลับไปตัดข้างล่างเนี่ยมันถนัดกว่าเยอะ อันนี้โอ้โหรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยโอเคเพิ่มติวแล้วผมเยอะ เอาเชือกส่งให้ผู้ช่วย เฮ้ย ไอ้จ้า ฮะ ได้ยัง ได้ยัง ไม่บ้า อ่ะ อ่ะ ยะ ยะ ไปไหนวะ หลบหน่อย เฮ้ย เอาจะหลุดแล้ว พูดแน่ๆหน่อยนะ กูบอกกูจะหลุดอยู่เลยเฮ้ย จะหลุดเลย มันติดเหรอครับ Dan mau hoi. เฮ้ย เฮ้ย ดื้อล้นให้พอแล้วเนี่ย อะไรวะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เราจะสำเร็จเลยครับเพียบสีดูนะ ได้แล้วเช้าวันนี้ได้แล้วครึ่งหนึ่ง นะครับก็เริ่มพาลูกชายผมมาด้วย เขารอไม่ว่าเรากินข้าวเมื่อเช้าเนี่ยพวกผมสองคนห่อข้าวมานะครับ ข้าวก็ไม่มีอะไรนะครับทำก็ยังไม่เสร็จเลย พอไปเอาเพื่อนไปตัดเพื่อนไม้นะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จครับ ก็จะผ่าฟ้าในขี้เกียจผ่า ไผ่นี้นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เสร็จนะครับ ทีนี้ผมจะทำเป็นเตานะครับ ไม่ใช่ก็ผมทำป่านนี้ ครับเพื่อไม่ที่เวลาขอตัวกินข้าวกันนะครับพี่ ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ใช่ก่อน วันนี้นะครับพี่ๆฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้ก็จะมาถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มือขึ้นเหมือนกันฟันลงตึงตึงตึงจากกับเมื่อวันเลยแต่ว่าเมื่อวันอ่ะผมก็มานะครับ มานอนสักพักหนึ่งผมก็กลับเลยวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียว ผมเอาผู้ช่วยผมมาด้วย คนเดียวพี่ๆที่ก็เห็นอยู่ว่ามันสูงมากเพราะว่าต้องเดินเดินขึ้นลงเดินลงมันเหนื่อยครับตอนนี้ก็ผมให้ผู้ช่วยผม จะลงไป ขุดดินให้ผมครับ เพื่อที่ผมจะทาเตานะครับ ลงดินดีนะ นี่นะครับ เนี่ยผมก็ทำไว้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะเอาใบไม้คุมลงไว้แล้วก็ใส่ดินนะครับอ๋อวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะพี่เก็บสีดู โอ้โห ผู้ช่วยผมก็อยากจะกลับบ้านแย่แล้วครับเพราะว่ามันกลัวมันเปียกฝน นะครับ วันนี้ก็ผมก็ทำอยู่ข้างบนอยู่คนเดียว นะครับก็เลยดีที่ผู้ช่วยผม เป็นคนผู้ไม้ผมก็เป็นคนดึงขึ้นมานะครับ โชคดีที่มีผู้ช่วยถ้าไม่อย่างนั้น เครื่องขึ้นลงลงเนี่ยเหนื่อยตายมันไม่ได้ประมาณนี้นะครับพี่นะ โอ้ย น่าชิบหายเลยโอ้ย น่าคุยหน่อย ไม่พอว่ะ ว่าผมทำกับต้นไม้ นี้นะครับ ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะพี่ FC เพราะว่าผมพาผู้ช่วยผมมาด้วยไง ผู้ช่วยผู้ใหญ่จะกลับบ้านแย่แล้ว เขาอยากกลับไปเล่นบอลนะครับเขาต้องเล่นบอลนะ ผมก็ พาเขามาด้วยเพื่อนที่จะมาช่วยผมไง นะครับก็เลยคนเดียวมันขึ้นขึ้นลงลงมันเหนื่อยมากนะครับวันนี้ก็ผมก็ทำได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมมาตัดไม้เสร็จแล้วก็ผมก็ขึ้นมาทำซ้ำ ที่ ห้างที่ ข้างบนเนี่ยนะครับก็เลยวันนี้ก็เสาร์นี้เสร็จแล้วก็มาอีกวันก็ผมจะมาทำ เขาเรียกว่าไงหลังคานะผมจะเอาไอ้ผ้าใบนะครับพี่ เพราะว่าใบพวกเนี้ยผมไม่มีนะครับผมไม่ได้เข้าไปในป่า เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านนะผมจะเข้าไปตามฝั่งนู้นนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เราขอจบลงนับตอนนี้นะครับพี่ FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ เจอกัน EP หน้านะครับ